เอาซ่องมาซ่องเจ้าถือไว้กันอยู่หั่นละ เอาเจ้าซ่องมา ซ่องเงินเจ้า เอามา กล่าวคำถวาย จับไปนั่นล่ะ เอาถวายท่านพร้อมกันพี่น้อง อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคณมะกะลังกะโลมาเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุท
ธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอะโหพุทโธ
สาธุอะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอะโหธัมโม
สาธุอะโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอะโหสังโฆ
สาธุอะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินางวัตเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวะคายวะหังโหตุ
อาสาวะขยมหังโหตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
อาสวะไขยสิ้นไป
อาสวะไขยสิ้นไป
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
มานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
มาตกะภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตกะภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทินัญจา
มาตาปิตุอาทินัญจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ปัจจุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ปัจจุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น อิทังเมธานัง
อิทังเมธานัง
มาตาปิตุอาทินัง
มาตาปิตุอาทินัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
สังวัตตุไมหัง
สังวัตตุไมหัง
มาตาปิตาทโย
มาตาปิตาทโย
ยาตกา
ยาตกา
อิมัสสะ
อิมัสสะ
คามัสสะ
คามัสสะ
ปัตติง
ปัตติง
ลาพันตุมะมะ
ลาพันตุมะมะ
เจตสา
เจตสา
อันมาทานของข้าพเจ้านี้
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรตาบุตรี
บุตราบุตรี
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ไปเจ้าผมไปรถ ไปสบาย ไป ทำบุญ ไปก็เอามา